ก่อนเดี๋ยวพันยาก่อน
สวัสดีครับผม วันนี้เรามากินลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ เป็นลูกชิ้นที่ ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับ ลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ ลูกชิ้นที่ดังที่สุดนะครับ
เองจะซื้ออะไร
ก็จะมีนะครับ กินลูกชิ้นบุรีรัมย์ต้องมี1ลูกชิ้นนะครับ2ผักสดๆนะครับผักสดๆนะครับผม
มา เขาทิ้งไว้จุดเกิดเด้อ
3 น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มอร่อยๆครับเผ็ดๆนะครับ น้ำจิ้มพริกเผาเผ็ดๆนะครับ นี่ครับนี่ครับ ลูกชิ้นบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ อะไรลูกชิ้นหมูครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ครับเยิ้มๆครับ
เอา
เยิ้มๆครับ
มันคืน แป๊บนึงขอให้เลือดเต็มก่อนให้เลือดเต็มก่อนให้เลือดเต็มก่อน ให้เลือดเต็มก่อน เอาสิครับดันแล้วดันแล้ว
จิ้มนี่ครับ
โอเคโอเค ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วย
ก็ยืนกินครับ ทำเรื่อง ผัก นี่เป็นสไตล์คลาสสิกของการกินลูกชิ้นบุรีรัมย์ครับ
เอ้าเขาคิดว่าเองพันยาเขาคิดว่าเองพันยาในอันนั้นแล้ว
มีเสียงน้องมังกรนะครับกำลังเล่นเกมอยู่ครับกำลังแข่ง Free Fire ครับ มีน้องมังกรกำลังแข่ง Free Fire 1-1อยู่นะครับ
เดี๋ยว
อยู่ด้านหลังนะครับ
เอดับอ่ะก็เอดับอ่ะ
กำลังแข่ง1-1อยู่ครับ นี่ครับน้ำจิ้มเผ็ดๆนะครับนี่ครับ เยิ้มๆครับ
เจอกันตรงไหน
เผ็ดมากๆครับเผ็ดมากๆ เราตามด้วยผักครับ
ไม่มีหมด
สุดยอดครับ สุดยอดครับ อร่อยครับ ลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ
เองอยากให้เขา
อร่อยที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับผมการันตีครับ ชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์การันตีครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ
แบบธรรมดา
วันนี้มารีวิวกินแค่นี้ครับ
เขาหก
เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายคลิปลูกชายแข่งเกม Free Fire ด้วยครับ แข่ง1-1นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับ
เดียวเว้ยยิงแค่เม็ดเดียว